สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงทรงมุ่งมั่นในพระราชฤทัยที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการส่งเสริมงานศิลปาชีพทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยและวันนี้นะคะงานศิลปาชีพไทยได้พัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างกว้างขวาง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทแห่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ผ้าไทยและศิลปหัตถกรรมไทยทรงตั้งพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดและแผ่ขยายพระบารมีแม่ของแผ่นดินทรงจุดประกายพลังสตรีไทยเป็นพลังสร้างสรรค์สังคมไทยดังสะท้อนในพระราชดำรัสวันสตรีไทยประจำปี 2565 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ตั้งแต่ข้าพเจ้าจำความได้ ก็ได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน และพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ในบรรดาพระราชกรณียกิจนานาประการนี้ ยังมีงานที่ทรงรับเป็นพระราชภาระอย่างสำคัญ นั่นคือ การส่งเสริมให้สตรีไทยในท้องถิ่นต่างๆสร้างสรรค์งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านเป็นอาชีพเสริม ควบคู่ไปกับอาชีพหลักคือเกษตรกรรม
จากพระราชปณิธานธำรงรักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้นำไปสู่การสนับสนุนจัดแสดงผลงานศิลปะหัตถกรรมไทยทั่วทุกภูมิภาคในงานอัตลักษณ์แห่งสยามดอกผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งถือเป็นการรักษามรดกภูมิปัญญาที่แสดงถึงทักษะฝีมือเชิงช่างของครูและทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมดังเช่นนภารัตน์ทองเสพีซึ่งเป็นทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมประเภทเครื่องจักสานย่านลิเภา
หนูเป็นชาวนครศรีธรรมราชคนหนึ่งที่ทำงานหัตถกรรม แล้วก็เรียนรู้จากแม่ แล้วก็ยังคงงานพวกนี้ค่ะ เพื่ออนุรักษ์ต่อยอด แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งพระพันปีหลวงแล้วก็ราชินีค่ะ ที่ยังส่งเสริมให้งานหัตถกรรมของจักสานย่านลิเภาเนี่ยค่ะยังเป็นที่รู้จักเป็นที่ต้องตาของคนไทยแล้วก็ทางต่างชาติด้วย ซึ่งมองว่างานพวกนี้ค่ะ ยังส่งผลและต่อยอดให้กับคนรุ่นใหม่และคนดั้งเดิม เพื่อให้เป็นที่รู้จักของทุกๆ คนในประเทศเราทั้งนอกประเทศด้วย วันแรกที่เห็นภาพนั้นรู้สึกแบบตื้นตันใจมากเลยค่ะว่าพระองค์ท่านคือสวยอยู่แล้ว และยิ่งแบบถืองานของเป็นงานลิเภาที่เราทำขึ้นมา มันก็แบบยิ่งทรงคุณค่าขึ้นไปอีกอะรู้สึกถึงความประทับใจมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนไม่ได้แบบเราประทับใจเนาะคนทำทุกคนในหมู่บ้านนะเขาก็ดีใจชื่นชมกับงานชิ้นนี้ค่ะ เป็นการตอบรับที่ดีขึ้น พวกเราก็สามารถแบบมีรายได้กันเพิ่มขึ้นทำให้แบบงานมันสามารถยังคงอยู่และต่อยอดได้อีกอะค่ะ
จึงนับเป็นความโชคดีของปวงชนชาวไทยและประเทศไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีของไทยทรงมีพระราชฤทัยรักความเป็นไทยทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองและทรงจุดประกายพลังสตรีไทยเพื่อร่วมกันเผยแพร่ผ้าไหมไทยและทรงกระเป๋าจักสานย่านลิเภาของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้ทรงสร้างพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ที่นำพาประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกผ่านงานศิลปะหัตถกรรมด้วยลวดลายที่สวยงามของกระเป๋าจักสานย่านลิเภาสร้างความโด่งดังปรากฏเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและความชื่นชมของชาวต่างประเทศ จึงเป็นสิ่งที่ปวงชนชาวไทยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น กระเป๋าจักสานย่านลิเภาพระราชนิยมในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมุ่งมั่นในพระราชปณิธานเพื่อการสืบสานรักษาและต่อยอดงานหัตถศิลป์ฝีมือคนไทยของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันนี้ได้ออกสู่สายตาชาวโลกสร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนไทยและประเทศไทยอย่างงดงามสวัสดีค่ะ